โอเคครับผม คันนี้ก็เป็นรถสเต็ปนะครับผม ถ้าใครอยากทำตามก็ต้องมีรถสเต็ปด้วยนะครับ แล้วก็การขับขี่การออกตัวอะไรพวกเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะครับผมอยากให้ดูให้จบมีอยู่สองสูตรดูกันดีๆเด้อ
Let the darkness take control.
โอเคครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนจูนรถ Honda Civic เอฟ ดี ทู นะครับผม คันนี้ก็จะเป็นคันที่ สี่สิบสอง นะ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เลย น้ำหนักก็เบามากๆเลยนะครับผม คันนี้ก็จะเป็นรถสเต็ป สี่หนึ่งสี่ เอช พี สองพันสามร้อย เอ็น เอ็ม นะครับผม ก็ข้อมูลตามด้านข้างนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่มีก็ต้องไปหารถมานะ
Okay.
ไปทำเป็น สี่หนึ่งสี่ เอช พี ก็ได้ หรือว่าสเต็ปไหนก็ได้ แล้วก็ลองมาทำตามคลิปนี้ดู วิ่งแรงแน่นอนครับผม แล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูสูตรเกียร์กันเนี่ย เราก็ไปดูการขับขี่กันก่อนเลย โอเคนะครับผม อันดับแรกก็ตั้ง เอ ดับเบิลยู ดี นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วก็กดคันเร่งอย่างเดียวเลย อันนี้ก็ขับแบบง่ายที่สุดให้ดูนะครับ ว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่ นี่มันก็จะออกตัวไม่ได้นะ ก็ดูกันเลย มันจะวิ่งเท่าไหร่ ก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ หกจุดหกแปด นะครับ ก็วิ่ง วิ่งพอประมาณนะ แต่รถคันข้างๆนี่ก็สูตรเดียวกันทุกอย่าง ทำเหมือนกันทุกอย่าง แต่ว่ากดคันเร่งค้างอย่างเดียว ก็วิ่ง หกจุดสองศูนย์ นะ โคตรแรงอะเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็มาดูรันต่อไป อันนี้ก็จะเป็นการชิงไฟออกตัวนะครับ ออกตัวรอบ สามพัน สี่พัน รอบนะครับ ก็จะออกตัวดีมากๆ มาดูกันมันจะวิ่งเท่าไหร่ ก็วิ่งประมาณนี้เลย หกจุดสองสาม นะครับผม ก็วิ่งเร็วมากอ่ะ นี่ และตานี้คันข้างๆนี่วิ่ง หกจุดห้าห้า เพราะว่ากดคันเร่งอย่างเดียวนะครับ มันจับจังหวะไม่ได้ แล้วก็มาดูหลันนี้ หลันนี้เนี่ยจะออกรอบสูงๆนะ ดูดีๆ นี่เลยออกรอบเกือบ เจ็ดพัน รอบอ่ะ ล้อมันก็จะฟรีออกไปนะครับ มันก็จะวิ่งแบบดีมากๆเลย ดีมากก็จะวิ่งประมาณนี้เลย หกจุดหนึ่งห้า นะครับผม ก็คือเร็วที่สุดแล้ว นั่นรถคันข้างๆก็น่าจะออกตัวดีเหมือนกัน วิ่ง หกจุดหนึ่งแปด อ่ะ ขนาดกดคันเร่งค้างอย่างเดียวเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นการกดสลับนะครับ ก็เบิร์นล้อหน้าให้ร้อนที่สุด ล้อหลังก็ร้อนที่สุดนะครับผม เบิร์นกันก่อนเลย นี่ร้อนที่สุดแล้ว ล้อหลังต่อเลย ล้อหลังก็เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังนะ ร้อนที่สุดแล้วเหมือนกัน ก็เลื่อนขึ้นบนหน่อย มาดูเข็มไมล์ให้ดู ก็จะออกตัวดีมากๆนะครับผม ก็จะวิ่งต่อเกียร์เนียนกริปอ่ะ ก็จะวิ่งประมาณนี้เลยนะครับ ห้าจุดหนึ่งสาม นะครับผม โคตรแรงนะครับ เคยวิ่ง ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ด้วยนะ แล้วก็วิ่ง ห้าจุด ห้าจุดสาม อะไรประมาณเนี่ย แล้วก็รันนี้จะเป็นการออกตัวรอบสูงๆนะครับ ก็เอารันที่วิ่งดีที่สุดมาให้ดูเลย ก็จะออกตัวดีมากๆ ก็จะวิ่งประมาณนี้เลยนะครับ หกจุดห้าแปด นะครับผม หกจุดห้าแปด วิ่งเร็วนะ หกจุดห้าแปด นะ เร็วมากด้วย แล้วก็มาดูรันนี้นะครับผม อันนี้ก็กดสลับนะ ทุกการขับขี่เราใช้ยางสปอร์ตตลอดเลยนะครับ เรียบร้อย เบอร์ล้อหลังอย่างเดียวนะเนี่ย ดูกันหรือเปล่า เบอร์ล้อหลังอย่างเดียว ก็จะวิ่งประมาณนี้เลยนะครับผม ห้าจุดหกหก นะ ห้าวิจุดหกหก อ่ะ ก็เร็วมากเลยนะครับ เร็วเลยเด้ แล้วก็มาดู top speed กันต่อเลย top speed ก็อันนี้จะแบบขับแบบไม่ต้องกอกันเลย เราจะให้ดูละเอียดยิบอ่ะ ดูการต่อเกียร์ การตอบสนอง อัตราเร่ง ดีหมดทุกอย่าง มันก็ได้ประมาณนี้แหละ นี่เกียร์หกเกียร์เจ็ดแล้วเนี่ย ก็จะมันจะยาวๆหน่อย เพราะว่าเราต้องเล่นต้นด้วย เดี๋ยวเราตามเขาไม่ทัน หกร้อย หกร้อยสิบแล้ว หกร้อยยี่สิบไปแล้ว โคตรแรง หกร้อย หกร้อยสามสิบไปแล้วนะครับ สามเอ็ดแล้ว ตัดแล้วนะครับ หกร้อยสามสิบสองนะครับ ตัดที่หกร้อยสามสิบสอง ผมไล่รถให้มันตัดพอดีนะ ป้ายไฟวิ่งเท่าไหร่ มาดูกัน ป้ายไฟก็จะวิ่งประมาณนี้เลยนะครับผม หกร้อยสิบหก นะครับ เร็วมากเลยนะ ไล่เร็วสุดแล้ว <laughs> แล้วก็มาดูรันต่อไป อันนี้ก็จะเป็นการกดสลับตลอดทางนะครับ เราออกไปแล้วแล้วก็ขับรถให้มันตรงๆนะครับ แล้วเราก็เข้าไปกดสลับกันรัวๆเลย อันนี้จะให้ดูหน้าไมล์ด้วยนะ เข็มไมล์มันจะมีบอกเราก็ไม่ต้องออกไปดู โอ้โห ขึ้นเร็วมาก ก็จะวิ่งประมาณนี้เลย เจ็ดร้อยบวกๆอ่ะ เจ็ดร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เว็บเว็บ นี่ หน้าไมล์ก็วิ่ง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะเมื่อกี้เนี่ยโคตรแรง แล้วเราไปดูป้ายไฟกันเลยดีกว่าวิ่งเท่าไหร่ มันวิ่งเกือบแปดร้อยเลยนะคันเนี่ย โคตรแรงอ่ะ ป้ายไฟก็วิ่งประมาณนี้นะครับ เจ็ดร้อยหกสิบ นะครับผม มันก็เร็วอยู่นะ <laughs> โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หน้าใหม่ก็วิ่งไปที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ บวกๆเลยนะครับผมก็แรงมากๆเลยนะเอาละครับก่อนที่เราจะไปดูสูตรเกียร์กันเนี่ยแล้วก็ฝากกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคครับถ้ากดกันแล้วก็ไปดูสูตรเกียร์กันเลย สูตรเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการขับปกติแล้วก็ออกตัวให้ได้นะครับ แล้วก็วิ่งดันโลมันวิ่งอยู่ที่หกร้อยสามสิบ บวกๆก็ใช้สูตรนี้เลย แล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่เราใช้กดสลับกันนะครับผมก็จะปรับอันบนสุดลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด แล้วก็เบิร์นยางให้ล้วน ตามในคลิปเลยวิ่งได้แน่นอน ห้าจุดหนึ่ง วิ ผมวิ่งได้ ห้าจุดศูนย์ วิด้วยนะแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปไว้ แล้วก็ ดันโลเมื่อกี้นี้เลย เจ็ดร้อยแปดสิบ บวกๆก็ใช้สูตรนี้เลยแล้วก็ช่วงล่างไม่มีอะไรมาก ก็ปรับแค่สองอันนี้อย่างเดียว ปรับตามใจชอบเลยอยากได้ทรงไหนจัดไป แล้วก็อันนี้กดรีเซ็ตไป คันนี้ก็มีมานานแล้วแหละมีขายด้วยนะสนใจทักมาได้นะครับผม ลิงก์อยู่ท้ายคลิป โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละคลิปหน้าจะเป็นคันไหนก็ฝากกดติดตามด้วยครับผมคลิปนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ